สวัสดีครับ จุดนี้ก็จะเป็นจุดมุมภาพถ่ายวิถีชีวิตของชาวเมืองร้อยเกินนะครับ ก็จะบรรยาย มุมต่างๆของชาวเมืองร้อยเกินนะครับ ให้กับท่านที่กำลังเดินลงไปชั้นที่ 29 นะครับ ได้ ชมนะครับ ระหว่างที่เดินลงไป ก็จะมีความสวยงามตระการตาบ่งบอกถึงความเป็นอยู่ของชาวอีสานนะครับ